ครับ
ครับคุณวัฒน์ครับตามสัญญาครับผมมีคนที่จะให้คุณวัฒน์ได้รู้จักนะครับ
ครับ ครับ อยากรู้จักมากเลย
อยากไหมครับ
อยากรู้จักมากครับครับ
เชิญครับคุณ Jirawatn Chavanatit ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้นี้คือ
ท่านนี้คือคนที่
ฮะ
รังสรรค์สิ่งนี้ครับของของขวัญที่เราให้กับ
ฮะ
นำ
อาเซียน
Asean Summit ครั้งที่สิบห้า
สวย
แล้วยังเป็น
ครับ อืม
ผู้
ฮะ ฮะ
นี่ครับไอซ์นาก้า
อ๋อด้วย
ครั้งที่สิบสี่ครับ
ครั้งที่สี่ด้วยเหรอฮะ
แล้วก็ถ้าเปิดจำได้นะครับในห้องน้ำ
ฮะ ครับ
นะครับในล็อบบี้
ครับ
น้ำพุกลางล็อบบี้
ฮะ
ฝีมือท่านทั้งนั้นเลยครับ
โอ้ที่ที่เป็นกระจกแผ่น แล้วก็มาต่อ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 ใช้เทคนิคการเอากระจกแผ่นมาต่อ
นั่นแหละครับ นั่นแหละครับนั่นแหละครับ ถูกต้องครับ
แต่ว่าตัดเติดเหลาหรือยังไงไม่รู้ล่ะครับ ออกมาซะงดงามแบบนี้
มันต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกชั้นนะครับ
โอ้โห ต้องให้เล่าให้ผมฟังหน่อยแล้วแบบนี้เอ่อคิดได้ยังไง ถ้าถ้าภาษาวัยรุ่นเขาบอกไงนะโห คิดได้ไงเนี่ย <laughs> แบบต้องแบบนี้หน่อยนะ
ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นต้องให้ลูกสาวตอบ
เอ้าเหรอฮะเออล่ำล่ำลือว่าลูกสาวสวยมากนะฮะ
ก็ดูหน้าพ่อเลยครับ
อืมนั่นดิผมก็จะว่าอย่างนั้นอยู่เหมือนกัน <laughs> เอาไหนเล่าเล่าหน่อยครับ <laughs> นอก
นอกเรื่อง เชิญครับคุณ
อ๋อ
เรื่องเอาเล่าเล่าหน่อยครับ
ก็
คิดยังไงคิดยังไง
ก่อนอื่นก็ต้องขอบขอบคุณทางคุณวิกเตอร์และทางดุสิตธานีดุสิตธานีที่
ครับ ฮะ
ให้เกียรติให้ผมได้ใช้ความรู้ความสามารถแทนคนไทยทั้งประเทศได้ออกแบบทั้งสองครั้งนะครับ
ครับ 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 ฮะ ทั้งสองครั้งฮะ
ซึ่งสองครั้งก็ต่างกันครั้งแรกเนี่ย
ฮะ
ผมออกแบบด้วยศิลปะวัฒนธรรมของชาติเป็นลักษณะพญานาค
ครับ
แล้วมาจากลายไทย
ครับ
ส่วนครั้งนี้ผมกับคุณวิกเตอร์ร่วมกันคิด
ฮะ ฮะ
นึกถึงองค์พระบาทสมเด็จพระพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
เพื่อเป็นตัวแทนให้กับผู้นำมอบให้กับผู้นำอาเซียนนะครับให้ระลึกถึง
ครับ ครับ
นี่คือตัวแทนหรือสัญลักษณ์ของในหลวงนะครับ
ใช่ครับครับก็เหมือนกับเป็นราชพาหนะเอ่อเรือสุพรรณหงส์ทองคำ
ครับ ใช่ครับ ครับ
เวลาเสด็จทางชลมารคนะฮะเอ่อเอ่อมีพระราชพิธีอะไรก็ตามแต่
ครับ ครับ
เนี่ยก็เราก็จะต้องนึกถึงเลยนะฮะว่าจะเอ่อประทับบนเรือพระที่นั่งลำนี้นะครับเพราะฉะนั้นมีความหมายมีความหมาย
ครับ ครับ ครับ
ถูกพาดพิง บอกคุณวิกเตอร์ ผมกับคุณวิกเตอร์ โอ้โห
ก็
นี่
ก็ตอน
แสดงว่ามีส่วนช่วยคิด
ก็
อืม
ก็เป็นเป็นไปเอี่ยวเขาตลอดทุกเรื่องครับจริงๆแล้วไม่ค่อยจะพ้นมือเท่าไหร่นะไม่ค่อยพ้นเท่าไหร่
แล้ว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 
จริงๆตั้งแต่ครั้งแรกแล้วครับ
ตกผลึกยังไงตกผลึกไงไอเดียนี้ฮะ
ตกผลึกตรงที่ว่าทีแรกก่อนก่อนก่อนสุพรรณหงส์เนี่ยเป็นเชิงเทียนใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ
เชิงเทียนคือความต้องการครั้งที่หนึ่งเลยคือต้องการว่า
ฮะ
คือถ้าเผื่อเราให้เป็นของขวัญกับผู้นำไปเนี่ย
ฮะ
ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่บนโต๊ะทำงานเขา
อ่าเห็นไหมนี่นี่นี่เราคิดถึงประโยชน์ใช้สอยก่อนอ่า
หรือว่าในออฟฟิศเขา ครับ คือ
ครับ
ครับ
คือคือถ้าเผื่อไปเก็บอยู่ในตู้ของที่ระลึกในบ้านเนี่ยมันก็จะไม่มีประโยชน์
คือคือเป็นเชิงเทียนอะไปเก็บไปเก็บแน่ในตู้อาจจะเอาออกมาใช้ครั้งเดียวตอนคริสต์มาส
ครับ ใช่ครับก็เลย
นะหรือ Thanksgiving
เลขอย่างมันก็ไม่ไทยมันก็ไม่ไทยถามว่าเชิงเทียนมันเป็นของไทยหรือเปล่าก็ไม่เป็น
ฮะ ใช่ใช่ครับ
นะครับก็เลยคิดว่าให้เป็นไทยมากกว่านั้นดีกว่า
อืม
แล้วก็เป็นช่วงที่
อืม
เป็นช่วงที่ทุกคนกำลัง
ฮะ
มีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ในจิตใจในช่วงนั้นพอดีเลยก็เลยคิดว่าอ่ะเป็นสิ่งที่เราทำถวายพระองค์ท่านด้วย
อ๋อแน่นอนครับครับ ครับ
เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่สำคัญกับจิตใจของพวกเราทุกคน
แน่นอน
นะครับก็เป็นเรื่องที่ตัดสินใจว่าอ้าว
ฮะ
เรือหงส์ดีกว่า
เรือหงส์ดีกว่านะครับแล้วก็อย่างนี้เนี่ยต้องเรียนเลยว่าอยู่บนโต๊ะของท่านผู้นำ
นะครับ ครับ
นะฮะที่ทำเนียบนะฮะแล้วแต่ทำเนียบประธานาธิบดีฟิลิปปินส์นะฮะทำเนียบประธานาธิบดีอินโดนีเซียหรือสุดแท้แต่นะครับคือวางตรงไหนก็กลมกลืนถ้าถ้าจะว่าไปแล้วนี่ไม่ได้มาพูด
ครับ ครับ
เชียร์กันเองนะแต่ท่านท่านผู้ชมดูเนี่ยเนี่ยณขณะที่เราแพ้เนี่ยแม้แต่เดี๋ยวผมผมทึ่งทึ่งตรงเอากระจกมาต่อกันตรงนี้เนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมเห็นว่าเป็นลายที่กระจกต่อซ้อนกันนะฮะแต่กลายเป็นเหมือนกับเป็นเขาเรียกเป็นอะไรเป็นลวดลายของเรือ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ไม่ใช่ธรรมดา
มันมันเหมือนแก้วเจียระไนครับ
คือ
ใช่
ครับครับ
มันจะเหมือนแก้วเจียระไน
ใช่ ฮะฮะฮะ
นะครับคือเก่งมากคือ
โอ้โหดูดิดูดูดู
คือ บางทีถ้าเปิดถ้าเปิดเราเราอย่างที่ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า stack glass นะครับเหมือนว่าเอาเอา
ฮะ
glass มา stack กันเรื่อยๆเป็นชั้นๆไปนะ
ครับ ครับครับ
มันฟังดูเหมือนง่ายนะการที่จะเอามาต่อให้เป็นชั้นต่อชั้นต่อชั้นต่อชั้นเนี่ย
เนี่ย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 ที่ท่านผู้ชมกำลังดูอยู่นะครับ
ให้มันเป็นเป็นเป็นลำเรืออย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ครับ
นะครับต้องต้องเฉียบมาก
นะฮะ ครับครับแล้วก็เป็นเกียรติมากนะครับมีชื่อคุณจิรวัฒน์ติดอยู่เลยนะฮะ
นะครับ ครับ ครับ
ว่าเป็น artist คือเป็นผู้ที่คิดตรงนี้นะฮะ
ฮะ คือคือต้องต้องให้เลยต้องให้เลยจริงๆเพราะว่าคือคือผู้ที่คิดอันนี้ขึ้นมานะครับแล้วคือหนึ่งเรามองว่าเป็นของไทยจากงาน
ฮะ ครับ ฮะ
Asean Summit ครั้งที่สิบห้า
เนี่ยครับ
แล้วก็มีชื่อ Artist นะครับ
มีสัญลักษณ์อาเซียนติดอยู่ด้วยครับ
มีชื่อคุณ จิรวัฒน์แล้วก็มีชื่อดุสิตครับ
ฮะ ครับ แน่มันอันนี้แน่นอนนี่นะฮะแล้วก็
คือจะได้รู้ที่มาที่ไป
<laughs> แล้วประทานโทษนะครับกล่องกล่องที่อยู่ข้างหลัง ถ้ามองผ่านตัวคุณจิรวัฒน์นิดหนึ่งนะฮะจะเห็นกล่องที่เขียนว่าดุสิตธานีหัวหินนะฮะนี่คือกล่องที่บรรจุ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นผู้นำอาเซียนนะฮะทั้งสิบประเทศรวมทั้งอีกหกประเทศที่มาร่วมประชุมด้วยเนี่ยก็ถือกล่องนี้กลับไปกันทุกคน
ฮะ ครับ เราต้องบอกว่าแบกกล่องนี้กลับไปหนัก
แบก
หนักพอสมควรทีเดียวแหละจริงๆเราคุยกันบอกคุณจิรวัฒน์บอกว่าคราวนี้ขอให้กล่องเบากว่านั้นหน่อยนะเพราะกล่องครั้งที่แล้วเป็นกล่องที่กล่องที่เป็น
ครับ อ่า อ่า
ลายทองบน
นะ
บนกล่องไม้สีชาติ
ครับ
ครับ
แดง แดงชาติเลยนะครับ
ท่านลองนึกภาพดูว่าจะขนาดไหนนะครับ
และใหญ่มากหนักมาก
หนักมากครับ
หนักมากๆเลย
ท่านท่านผู้ชมครับไหนๆกล้องจับแล้วเนี่ยนะฮะตรงนากาที่ท่านผู้ชมเห็นมุมจอซ้ายนะครับตัวหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอให้กล้องจับเข้าไปแล้วลองแพนขึ้นไปดูนิดหนึ่งนะฮะ หนักประมาณสิบ สิบกว่ากิโลฮะ สิบกว่ากิโล
สิบกว่ากิโลครับ
ครับครับผมลองอุ้มดูเมื่อกี้เนี่ยนะฮะนี่ฮะนี่ฮะนี่ไอซ์หนักนี่คือของที่คุณจิรวัฒน์
ครับ
คิดนะฮะแล้วก็เราให้กับผู้นำอาเซียนครั้งที่สิบสี่ตอนที่เป็นประชุมอา summit นะฮะท่านผู้ชมดูดูดูให้ดีนะฮะ เห็นไหมฮะดูนะฮะดูนะฮะเดี๋ยวจะแพนขึ้นไปให้สุดเลยนะฮะเพื่อเห็นถึงปลายด้านบน หนักมากครับ เมื่อกี้นี่ตอนยกเกรงข้อมือคุณวิกเตอร์รีบตะโกนเลยคุณวาดเกรงหน่อยนะ <laughs> เพราะมันหนักอ่าฮะกลัวเดี๋ยวผมทำหล่นตุบนี่ฮะดูนี่ฮะ
เนื้อทองยอดละบาทนึงนะครับ
ละทองบาทนะ
ครับ
ยอดละเนี่ยนะสองยอดนี่ก็สี่โดยประมาณ
ยอดละบาท
สุดยอดเดี๋ยวอันนี้อันนี้พอนึกออกอันข้างหลังนี่ไปช่วยไปช่วยคุณจิรวัฒน์คิดยังไงอะ ฮะ
ก็
ช่วยด้วยอันอันหลังนี่ก็ช่วยด้วยป่ะฮะ
ด้วยครับก็ก็ก็นึกถึงจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยมีคุณจิรวัฒน์มีนิทรรศการ
อ๋อ
ที่นี่ก็มี
ฮะฮะ
งานหลายชิ้นนะครับแล้วก็มีเป็นงานไทยงานฝรั่งอะไรต่ออะไรก็คิดว่าตัวนี้เนี่ย
ครับ ครับ
น่าจะน่าจะดี
อืม
นะครับ
ฮะ
คือ เห็นพ้องต้องกันแล้วตัดสินใจแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีข้อมีข้อนะมีข้อจำกัดอีกนิดนึงว่า
ครับ ฮะ อ่า
บังเอิญว่ามีผู้นำอีกสองสามชาติ
อ่า
เป็นมุสลิม
แล้ว
นะครับแล้วเราก็เกรงว่าไอซ์นาก้าเนี่ย
อ่า
ก็คือนาค
อืม
อ่า
นะหรือจะเป็นช่อฟ้าก็เป็นหงส์อยู่ดียังไงก็มีความรู้สึกว่าเป็นเป็นเป็น
ครับ
อ่า
คือเป็นเป็น
อ่า
เป็นรูปสัตว์อยู่ดีเป็นภาพลักษณ์ของสัตว์อยู่ดีก็
รูปสัตว์ครับ
อ่า
ก็เลยมีอีกชิ้นงานหนึ่ง
อ่า
ครับ
นะครับก็คิดกันหัวจะปลุ
อ่า
นะครับก็คิดถึง อูบ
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 ครับ
อูบ
แล้วก็ทำไปด้วยเรียบร้อย
ทำอูบด้วย
ก็ก็ทำไป
แล้วก็ส่งมอบ
ทำด้วย
ด้วยครับ
ครับ
มอบให้ไปเรียบร้อย
ครับ
อ่ะแล้วก็นั้นก็บรรจุเป็นเป็นลูกทอง
แล้ว ฮะ
เป็นเป็นเป็นลูกเป็นลูกทองทองนะเป็น
เป็นเป็นแลกเกอร์แวร์ครับเป็นแลกเกอร์แวร์ครับ
เป็นลักเกอร์แวร์เป็นทอง
ครับ
เป็นทอง
นะฮะก็ก็อยากจะพูดนี้ครับว่าในโอกาสสำคัญนะฮะท่านผู้ชมก็ไหนๆก็รู้จักคุณจิรวัฒน์แล้วเอ่อเอ่อถ้าจะต้องมีอะไรยังไงที่จะทำเป็นของที่ระลึกขนาดนี้ โอกาสพิเศษจริงๆผมให้ท่านผู้ชมติดต่อคุณจิรวัฒน์โดยตรงได้ใช่ไหม
ได้ครับยินดีครับผม
เบอร์ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นจอเลยครับ
โอ้ยดูดูอีกหน่อยเป็นพิธีกรกับผมดีกว่า <laughs> เบอร์โทรศัพท์ขึ้นจออยู่แล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะฮะเผื่อจะให้งานอะไรก็ตามแต่ที่จะเหมาะและเฉพาะ
ขึ้นจอ
exclusively
ครับ
สำหรับธุรกิจของท่านผู้ชมโดยเฉพาะสามารถเลยนะครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดจริงๆครับท่านผู้ชมครับก็ต้องขอบพระคุณคุณวิกเตอร์นะฮะสองตอนต่อเนื่องกันแล้วก็ให้เราได้เห็นอะไรหลายต่อหลายอย่างมากรวมทั้งได้รู้จักคุณจิรวัฒน์และผลงานที่ต้องบอกว่าอึ้งและทึ่งนะฮะก็จะทิ้งภาพให้ท่านผู้ชมเห็นเรือสวยๆเลยทีเดียวนะครับส่วนเราทั้งสาม
ขอบคุณครับ จริงๆ จริงๆยังน่าจะมีตอนสามนะครับ
นั่น
มุกตลก อะไรนะ
ของของของการประชุมครั้งนี้
ของนายกอภิสิทธิ์ มุกอ่าจริงๆมุกมุกมุกของการประชุมก็มีมุกนายกก็มี
เอ่องั้นเดี๋ยวผมนัดมา <laughs> โอเคครับแต่วันนี้เวลาหมดแล้วครับเราทั้งสามต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ